One, two, three, come on!
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว No Limit ทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง MINIZA พาซิ่งแล้วนะครับวันนี้พี่จะพาไปชมไฮไลท์ประจำวันนะครับในรายการ MINIZA พาซิ่ง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ เราก็มาเริ่มกันในคู่แรกเลยนะครับระหว่างออโฟลิงปะทะเบิ้มพีเค เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่าใครจะคว้าชัยใน run แรกไปก่อนนะครับ มาถึงคู่แรกเปิดงานก็เจอของแข็งเลยครับเบิ้มพีเค เจอแชมป์เก่าอย่างออโฟลิงนะครับ จะผ่านไปได้หรือไม่เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ burn เสร็จนะครับเข้าไฟรอไฟเขียวติดครับ ก็รอบไปที่หมื่นรอบทั้งคู่ครับ ไฟเขียวติดครับทั้งคู่กระโจนออกครับเป็นออฟโฟลิงที่เดินดีกว่าครับเดินหนีไปครับเดินหนีไปครับ ออฟโฟลิงเข้าไปก่อนใน run แรกนะครับเบิ้มพีเคพ่ายแพ้ไปเดี๋ยวเรามาดูใน run ที่2เลยนะครับ ว่าเบิ้มพีเคจะแก้เกมกลับมาได้หรือเปล่า มาแล้วครับมาถึงทั้งคู่กับ burn แล้วนะครับ burn เสร็จเดี๋ยวก็รอเข้าไฟ ทั้งคู่ ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับในรายการ MINIZA พาซิ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับจับฉลากมาก็เจอของแข็งเลยครับเบิ้มพีเค เรามาดูนะครับ ว่า จะเป็นใครนะครับเข้าไปในรอบแรกนะครับ ไฟเขียวติดครับทั้งคู่กระโจนออกไปครับออฟโฟลิงดีกว่าครับแต่เบิ้มอาร์ทีน่าจะดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูครับปลายเส้นเป็นเบิ้มนะครับ ที่ชนะใน run ที่2ไปเสมอกัน 1-1 ครับเดี๋ยวเรามาดูใน run สุดท้ายครับ run ตัดสิน ว่าใครจะคว้าตั๋วใบแรกเข้าไปรอในรอบ2ได้ก่อนนะครับ มาแล้วครับ burn ครับทั้งคู่ burn ครับ ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ เดือดทุกวันครับมันทุกแมตช์นะครับที่ ช่อง MINIZA พาซิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ว่าเบิ้มจะ กลับมาได้หรือไม่หรือว่าอาจารย์อ๋อจะคว้าแชมป์เข้าไปครับ ในรอบแรกไฟเขียวติดครับทั้งคู่กระโจนออกมารถสูสีดูดีสูสีดูดีสูสีดูดีเบิ้มหนีออกไปเบิ้มหนีออกไปเป็นเบิ้มครับโอ้โห สนุกจริงๆนะครับมาดูในรอบ2ครับระหว่างกุ้งแคซี่ปะทะเบิ้มพีเคนะครับ ใครจะเป็นคนเข้าไปครับในรอบชิงนะครับใครชนะคู่นี้เข้าไปรอบชิงนะครับ ไปเจอกับสายล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ เข้าไฟแล้วครับทั้งคู่เข้าไฟแล้ว รอไฟเขียวติดนะครับเรามาดูเลยนะครับว่าจะเป็นใครนะครับ ไฟเขียวติดแล้วครับทั้งคู่กระโจนออกไปครับเป็นเบิ้มดีกว่าเห็นได้ชัดเลยครับเบิ้มฉีกหนีออกไปครับฉีกหนีออกไปครับเป็นเบิ้มนะครับชนะไปก่อนใน run แรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูใน run ที่2เลยนะครับว่ากุ้งจะแก้เกมกลับมาและรักษาหน้าแชมป์เก่าอย่างกุ้งไว้ได้หรือไม่ครับ กุ้งจะรักษาหน้าแชมป์ได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ กุ้งก็เคยเป็นแชมป์ในรายการของ MINIZA พาซิ่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับมาดูกันใน run นี้เลยนะครับ ว่าเบิ้มจะ ชนะ 2-0 หรือว่ากุ้งจะตีกลับมาเป็น 1-1 นะครับรอไฟเขียวติดครับทั้งคู่ ไฟเขียวติดแล้วครับทั้งคู่กระโจนออกไปครับเป็นเบิ้มที่ดีกว่าอีกแล้วครับเบิ้มฉีกหนีออกไปเบิ้มฉีกหนีออกไปเบิ้มฉีกหนีออกไปเป็นเบิ้มครับที่ชนะกุ้งไปได้2-0 รันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในคู่ชิงนะครับระหว่างเจ๋ง PK ปะทะเบิ้ม PK ครับ สังกัดเดียวกันมาชิงกันเองนะครับ จากสายล่างสายบนนะครับมาถึงทั้งคู่ก็ burn เลยนะครับ เจ๋ง PK ก็เร็วอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเบิ้มจะสู้ได้หรือไม่ รอไฟเขียวติดครับทั้งคู่เข้าไฟเป็นที่เรียบร้อย ไฟเหลืองติด2ดวงแล้วครับ รอ ไฟเขียวติดแล้วครับกระโจนออกทั้งคู่ครับเป็นเจ๋งดีกว่าครับในรันแรกเจ๋งฉีกหนีออกไปโอ้สีดูดีสูสีดูดีใครเข้าครับเดี๋ยวเรามาดูครับ เป็นเบิ้มนะครับที่ชนะไปก่อนในรันแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรันที่2เลยนะครับว่าเจ๋งจะแก้เกมกลับมาได้หรือเปล่าคู่นี้สูสีจริงๆนะครับ โอ้โหออกมาหัวเสมอกันเลย หนีกันไม่พ้นนะครับ เอาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเป็นใคร เข้าไปครับ ในรอบชิงชนะเลิศ ไฟเขียวติดแล้วครับโจนออกครับเป็นเบิ้มออกฟาวครับโอ้โห เสมอ 1-1 ครับ คู่ชิงเดือดจริงๆนะครับกลับมา 1-1 ครับ เดี๋ยวเรามาดูในรันสุดท้ายเลยนะครับ ใครชนะก็คว้าแชมป์ไปเลยนะครับในรายการนี้ มาดูนะครับ รอไฟเขียวติดครับ burn เสร็จก็รอไฟเขียวติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่าจะเป็นใครนะ ไฟเหลืองติดทั้ง2ดวงนะครับ ไฟเขียวติดแล้วครับจากงูกระโจนออกครับเป็นเจ๋งออกฟ้าและรถเกิดอุบัติเหตุครับเรียบร้อยครับเป็นเบิ้มครับที่คว้าแชมป์ในรายการ MINIZA พาซิ่งในวันนี้ไปได้
ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไฮไลท์ประจำวันแชมป์ของเราก็คือเบิ้ม PK นั่นเองครั้งหน้าแชมป์ของเราจะเป็นใครนั้นฝากน้องๆกดติดตามไว้เลยนะครับครั้งนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ